อุ้ยเข้าไปแล้วหนาวหนาวหนาวเร็ว ทุกคนเห็นกันไหมตัวอะไรมุดเข้าไปเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคนสองแม่ลูกนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำคลิปด้วยกัน รู้ไหมว่าแม่ชวนมาทำคลิปอะไร
ไม่รู้
เออลูกยังไม่รู้เลยเหรอ
ไม่รู้
เคยเกริ่นๆไว้หน่อยแล้ว แต่ลูกก็ยังไม่รู้จำได้ไหมวันนั้นเนี่ย มีอยู่วันหนึ่งประมาณ2 เดือน3 เดือนแล้วมั้ง
อืม
ใช่ไหมที่แม่ล้อเล่นกับลูก
อืม
ที่ท่าถุยน้ำลายท่าใหม่ที่แม่บอกว่าแม่จะทำให้ดูว่าท่าถุยน้ำลายท่าใหม่ทำยังไง ที่ทำกันบนโต๊ะอะ แล้วลูกก็พูดขึ้นมา แต่ก่อนนะไม่ได้หยาบคายท่าถุยน้ำลายนี่มันคือแบบไม่น่ารังเกียจแต่น้ำลายไม่ได้ออกมาจริงจำได้ที่แม่ทำท่าถุยน้ำลายเนี่ยจำได้
ลืมแล้วอ่ะ เพราะแม่ชอบเล่นแบบนี้บ่อย
เออแม่
รู้ว่าหนูรังเกียจ
เออแม่ชอบเล่นเลยพี่เลนไงแม่เป็นคนตลก
อืม อืม
แล้วลูกก็พูดคำหนึ่งกับแม่มาว่า แม่ทำไมเป็นคนกักขระอย่างเงี้ยจำได้ยัง
เออจำได้ลาง
จำได้ยัง ตอนนั้นแม่ตกใจมากเลยบอกเฮ้ยคำนี้มันใช้กับแม่ไม่ได้ ลูกพูดกับแม่ไม่ได้จริงป่ะ
ๆเออไม่ควร
ใช่ป่ะ เออ วันนี้แม่ก็เลยจะมาสอนภาษาไทยลูกสักหน่อย ก็อยากจะบอกลูกว่าลูกอะ น้ำหวานคือมาอยู่อิตาลีตั้งแต่เด็กใช่ไหม เขาก็จะไม่ค่อยได้เรียนคำศัพท์คำเฉพาะคำลึกเขาเรียกอะไรคำศัพท์ยากๆอะ หลายคำเพราะเขาจบแค่ป .5 น้ำหวานจบแค่ป .5 นะคะ ที่ประเทศไทย แล้วก็มีคุณผู้ชมหลายคนชมนะ ชมลูกว่า ลูกโตที่เมืองนอก
อืม
แต่ลูกพูดภาษาไทยชัดมาก ไม่เหมือนแบบว่าที่เขาบอกเออบางคนมาอยู่แค่ไม่กี่ปีกลับไปไทยก็พูดไทยไม่ค่อยชัดอะไรเงี้ย แต่น้ำหวานคือโตที่นี่
อืม
แต่พูดภาษาไทยชัด เพราะว่าแม่พูดภาษาไทยกับลูกด้วย
ก็ ใช่แล้วก็โตที่ไทยด้วย
ใช่ใช่น้ำหวานเขาไม่ลืมรากเหง้าไม่ลืมภาษาไทย แต่ว่าคำยากๆหลายคำเขาจะไม่เข้าใจ
อืม
ยุคที่น้ำหวานมาเป็นวัยรุ่นที่เนี่ยเป็นช่วงที่ YouTube บูมมากเนาะ ส่วนใหญ่ ลูกก็ดู YouTube อะแล้วก็พวกยูทูบเบอร์พูดกันอะแม่เข้าใจเนี่ยอย่างคำว่ากักขระเนี่ย
อืม
บางทีเพื่อนๆเขาล้อเล่นกันใช่ไหมแต่ลูกอะไม่อาจเข้าใจ
อืม แต่แต่จริงหนูได้ยินจากแค่คนคนเดียวนะ
เออ ได้ยินแค่ครั้งเดียวใช่ไหมคนคนเดียว ลูกก็ไม่เข้าใจว่ามันใช้กับใครได้บ้างก็
อืมก็หนูไปหาความหมายมาว่ามันแปลว่าอะไรมันแปลว่าหยาบคายถอย
หยาบคายเออ
<laughs> ใช่แต่หมายถึงว่าก็หยาบคายด้วยหรือแบบทำตัวน่าเกลียดอะไรอย่างนี้
แต่ว่า แต่ว่ามันใช้กับ เออแต่เป็นคำที่รุนแรงมากนะ ความหมายของมันนะมันไม่ได้แบบ
อืม อืม
สำหรับลูกที่มาใช้กับแม่วันนั้น ก็คงลูกก็คงจะคิดว่าอุ้ยแม่อย่าทำตัวหยาบคายสิอะไรอย่างเงี้ย แต่
อืม
คำคำนี้สำหรับคนไทยอ่ะเป็นคำที่รุนแรง เป็นถ้อยคำที่เอาไว้ว่าแบบรุนแรงเลยแบบเหยียดอะไรเงี้ยทำตัวกักขระอะไรเงี้ย
อืม
คราวนี้แม่เข้าใจลูกไงแต่เดี๋ยวกลัวเฮ้ยเดี๋ยวลูกไปพูดคนอื่นแล้วคนอื่นเขาไม่เข้าใจใช่ไหม
อืม
วันนี้ก็เลยจะมา
เอ้ยแต่หนูขอแย้งอะไรอย่างเดียวป่ะไม่ใช่ว่า
เทสดีกว่า
ไม่ใช่ว่าทุกคน ไม่ใช่ว่าทุกคนที่เป็นคนไทยจะรู้จักคำว่ากักขระนะ
เฮ้ยคนที่เรียนที่ไทยต้องรู้จักทุกคนเขาสอนนะ
อ๋อเขาก็ไม่รู้จัก
สอนในภาษาไทยมีหรือภาษาไทยมีสอนนะบ้านเราภาษาไทยอ่ะสอนแบบ
อ๋อ อืม
อย่างลึกเลยนะตั้งแต่ เล็กๆยันโตมีภาษาไทยหมดเลยนะสอนหมด
อ๋อ
ทุกระดับชั้นรู้คนที่โตในไทยต้องรู้ว่าคำว่ากักขระเนี่ยมันเหมาะที่จะใช้กับใครเวลาไหน มันหมายความว่าอะไรใช่ป่ะแต่ลูกอ่ะไม่รู้แม่ก็เลยอยากจะมาเทส
อืม อืม
อย่าเรียกว่าสอนดีกว่ามาเทสภาษาไทยลูกสักนิดนึงเอาแบบกรุบกริบอ่ะว่าคำที่แม่ไปหามาเนี่ยมันแปลว่าอะไรความจริงอ่ะ
อืม
แม่ก็ไม่ได้เก่งภาษาไทยแล้วมากมายนะก็ไปค้นมาจากพจนานุกรมเลยนะทุกคน
แล้วมันแฟร์ตรงไหนอ่ะ แม่เป็นคนหาจากพจนานุกรม
เฮ้ยแต่ เป็นคำที่ลูกได้ยินบ่อยอยู่แล้วบางคำ
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมช่วยกันอยากให้ดูดิเดี๋ยวมันแอบไปคิดก่อนไม่ได้เดี๋ยวให้คุณผู้ชมช่วยกันด้วยช่วยกันแปลด้วยนะคะว่ามันคืออะไรแล้วได้ยินบ่อยแค่ไหนคำนี้จะได้ยินบ่อยพอสมควรนะแต่ว่าเป็นภาษาที่ภาษาเขียนมากกว่าภาษาพูดอะคำแรก
อืม
คำว่ากอบ แต่กอบไม่ได้เขียนกอไก่ออ่างบอใบไม้นะ กอบที่เขียนแบบเนี้ย ที่หลายคนอ่านผิดอ่านจะอ่านว่ากอปอนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมความจริงมันอ่านว่ากอบ
อ๋อ อืม
กอบตัวเนี้ยรู้ไหมแปลว่าอะไร
อ๋อ ไม่รู้แต่ว่าเคยอ่านเจอ
เห็นไหมแปลว่าประกอบด้วยประกอบกับ
อ๋อ อืม
คือสมมุติอะอย่าง อันนี้แม่ก็อ้างอิงมาจากพจนานุกรมเหมือนกันนะที่แบบประเทศลาวน่าเที่ยวเพราะว่าค่าครองชีพถูกสวยงามกอบกับมีสภาพภูมิประเทศที่เป็นธรรมชาติมากอะไรอย่างเงี้ยยกตัวอย่างนะ
อืม อ๋อ
เนี่ยเห็นไหม
อ๋อ
หลายคนก็แบบ
อ๋อ
จากที่ เราได้ยินกันเขาพูดนะอาจจะมีคำว่า
ประกอบกับ
ประกอบกับใช่ไหมแต่คำนี้เหมือนเป็นคำที่ใช้เขียนมากกว่าไง
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวจะมีทั้งแบ่งคำศัพท์แล้วก็สำนวนด้วยนะเดี๋ยวจะมาเทสความรู้เด็กที่โตเมืองนอกว่าจะรู้เยอะมากน้อยแค่ไหน
น้ำขึ้นให้รีบตัก
โอ้ยง่ายๆงั้นฉันไม่เอามาถามเธอหรอก
อ๋อ อ๋อ
อ่ะคำต่อมานะคะคำว่าจำนงจำนงที่เขียนแบบนี้นะทุกคนจำนงแบบเขียนแบบนี้นะคะ
ขอควายกลางเหรอ
ไม่คอควายการันนั่นคือชื่อคน
อืม
แต่จำนงอันเนี้ยรู้เปล่ามันแปลว่าอะไร
เจตจำนง
ถ้าไปประกอบกับคำว่าเจตจำนงแปลว่าอะไร แต่คำว่าจำนงเนี่ยแยกออกมา แปลว่าอะไรลูกรู้ปะ
จำนงแย่ออกมา
ข้าพเจ้ามีความจำนงว่า
จุดประสงค์
เออ ใช่ จุดประสงค์
อืม
จุดประสงค์ความต้องการ
อืม
มีใครรู้เปล่า มีคนไทยถูกเปล่า อ่ะต่อมาคำนี้ง่ายมากใช้กันเกลื่อนบ้านเกลื่อนเมือง หลายคนเขียนผิดด้วยคำว่าเบญจเพสเขียนแบบนี้นะคะ เบญจเพสแปลว่าอะไร
อืมเหมือนเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ ส่วนใหญ่จะกำกับมาที่25หรอกำหนดไม่กำกับกำหนดที่25
คำว่าเบญจเพสจริงๆแปลว่าหมายเลข25
อ๋อ อืม
ไม่ใช่ภาษาไทยด้วยนะ ภาษาอะไรวะบาลีสันสกฤตอะไรสักอย่างนะแม่ไปดูในพจนานุกรมมาแปลว่าเลข25เบญจเพส
อืม
เฮ้ยคำนี้แม่ก็เพิ่งเข้าใจแบบถ่องแท้แต่ว่าความเข้าใจของคนไทยทั่วไปก็ใกล้เคียงนะก็คือเข้าสู่อายุ25ใช่ป่ะเขาเรียกวัยเบญจเพส
อ๋อ
เอ้ยรู้นี่คำนี้พรรณนา
พัฒนาก็เหมือนแบบบรรยายว่ะ
เอ้ยเก่งดีว่ะ บรรยาย
อืม
ด้วยอารมณ์ที่เขาเรียกอะไรอะ
ลึกซึ้ง
เออ
หรือว่าอย่างละเอียดส่วนใหญ่จะ ใช้ในใช้พร้อมกับโวหารพรรณนาโวหารป่ะหรือว่า หรือคำอื่นไม่แน่ใจ
นี่คือภูมิภาษาไทยความรู้ของเด็กป.5 นะทุกคน <laughs> เป็นยังไงล่ะมันก็มีศึกษาเพิ่มเติมมากเพราะว่าตอนที่ลูกมาอยู่เมืองนอกเนี่ย แม่ซื้อหนังสือภาษาไทยให้นะสะกดคำใช่ป่ะลูกพวกสำนวนอะไรต่างๆกลัว
จริงป่ะไม่เคยอ่าน <laughs> เคยเปิดอ่านแค่แบบต้องแบบเอ๊ะสงสัยว่าคำนี้มันเขียนยังไงถึงจะเปิดอ่านแต่ว่า
ไม่เคยอ่าน มันศึกษาจากใน YouTube ซะเยอะ
นะเออไม่ได้ YouTube ด้วยซ้ำอ่าน
Google เหรอ
ไม่หนังสือที่อ่านมาเนี่ยแหละ
อ๋อ
ไม่ได้เหมือนกับว่าอ่านอะไรบ้างแต่ว่าคือแบบเท่าที่อ่านจากประสบการณ์มาละกันนะไม่ค่อยเปิดดิกแต่ว่าจะอ่านแล้วก็อาศัยความเข้าใจเอา
ความเข้าใจในบรรทัดนั้นๆในประโยคนั้นนะ
ใช่ เหมือนคืออยู่กับ context อะว่าคือแบบมันเกี่ยวกับอะไร
ใช่ เพราะว่าน้ำหวานชอบอ่านหนังสือเป็นเด็กที่ชอบอ่านหนังสือมาตั้งแต่เด็ก
เมื่อก่อนนะเมื่อก่อนตอนนี้เลิกอ่านนานแล้ว
ไม่แต่ลูกก็ยังอ่านหนังสือภาษาอิตาเลียนอยู่ใช่ป่ะล่ะ
ก็อ่านแค่หนังสือเรียนหนูไม่นับ
เออ เลิกอ่านการ์ตูนมาประมาณ2 ปีแล้วมั้งเนาะเมื่อก่อนหวานจะชอบมากซื้อพวกหนังสือ
อืม
การ์ตูนญี่ปุ่นแล้วก็เขาเรียกอะไรกบนกกะลาเหรอ
นอกกะลาอู้นานแล้วอ่ะ
เออแล้ว
ไม่มีแล้วด้วยซ้ำไม่หมายถึงตัวหนูไม่มีแล้ว
ไม่มีขายแล้วเหรอเดี๋ยวนี้ ไม่มีตอนต่อไปแล้วใช่ไหม
ไม่มีแล้วเพราะว่าบริจาคไปหมดแล้ว
เออเสียดายเนาะนึกเสียดาย
ไม่ได้เก็บ
แต่ว่าก็ถือว่าเป็นประโยชน์ให้กับโรงเรียนที่เราบริจาคให้เนาะ
ใช่ อืม
หนังสือของลูกทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นวัยเด็กอะไรเงี้ยก็ไปบริจาคหมดเลยไม่ได้เก็บเป็นที่ระลึกเลยนะเพราะว่า เราอยากให้เด็กคนอื่นรักการอ่านเหมือนกันเนาะได้รู้ได้อ่านหนังสือดีๆอย่างเงี้ยก็ไปบริจาคหมดเลย
อืม อืม
หนังสือใหม่ๆที่หวานมีรู้สึกจะเป็นเขาเรียกอะไรที่มี เกี่ยวกับประเทศนั้นประเทศนี้อะ
อ๋อมันเป็นหนังสือการ์ตูนของเกาหลี ที่แบบว่า
ชื่อเรื่องอะไรวะ
อะไรล่าขุมทรัพย์สุดขอบฟ้า
เออมันจะมีประเทศนั้นประเทศนี้เออนั่นแหละ
เจ็บอยู่ อืม
คือลูกชอบอ่านหนังสือไงเขาก็เนาะอย่างที่ลูกบอก
ใช่
แปลเอาจาก
จากบริบท
ที่ จากบริบทเฮ้ยรู้จักบริบทด้วยเว้ยโอ้โห
จากบริบท
โอ้โหอ่ะคำนี้คำนี้ กูรุตเออเคยได้ยินว่ากูรุตกูรุต
เขารู้นะว่าเขียนว่าไง
เขียนแบบอุ้ยแม่เขียนแปลด้วยเว้ยอ่า
ก็ต้องติดคำข้างล่างเอาสิ
อ่าดีดีกูรุตแบบนี้
อ๋อนี้ไม่เคยเห็น
เออเคยได้ยินไหมส่วนใหญ่จะเป็นคนโบราณพูด
ไม่เคยได้ยินด้วย
คนอะไรมาเป็นกุรุตกุรุตวะ อะไรแบบเนี้ย
กุรุตกุรุต
เออ
อ๋อเป็นกุรุตกุรุต
มันเป็นคำจำนวนนับ หนึ่งกุรุตมี 12โหล
อ๋อ
แม่ก็ลืมไปแล้วนะเว้ย
โหลของอะไรอ่ะ
โหลหนึ่งมี12ชิ้นใช่ป่ะ
ก็ใช่
เออและ
ของอะไรอ่ะ
ของทุกอย่าง สมมุติ
อ๋อเหมือนแปลว่าขนมาอะไรตั้ง12กว่าชิ้นแบบเหมือน
12โหล
อ๋อสิบสองโหล
สิบมี 12 ชิ้น หนึ่งโหลหนึ่งโหลมี12ชิ้นหนึ่งกุรุตมี 12โหลเข้าใจป่ะ
อืม อืม
เออ
เหมือนว่าขนอะไรมาเยอะแยะมากมาย
คำโคตรโบราณเลยนะคำเนี้ย
อืม
ไม่ค่อยได้ยินบ่อยนะส่วนใหญ่เราจะได้ยินในละครแบบโบราณโบราณใช่ไหม แล้วคนเฒ่าคนแก่ที่เขาพูดกัน
อืม
อ่ะคำเนี้ยง่ายมากเลย ขมีขมัน
รู้ว่าแปลว่าอะไรแต่อธิบายไม่ถูก
แปลว่าอะไรอ่ะไหนลองทำท่า
คำมีคำแบบว่าเหมือนแบบ ม่วนนะแบบเหมือนแบบอะไรเหมือนจะเจาะกับอะไรสักอย่างแบบอย่างตั้งใจอย่างนี้ไหม หรือไง
เร่งรีบเร่งรีบ
ต่อเรื่องดี
เร่งรีบด้วยความตั้งใจ
อ๋อ
รีบๆทำอะไรเงี้ยแต่ด้วยความตั้งใจขมีขมันไม่ได้ทำแบบลวกๆเข้าใจปะ
อ๋อ อืม
อ่าอ่ะคำศัพท์แม่หามาได้เท่านี้ความจริงอยากหามากกว่านี้นะแต่ว่า เอาจะได้แบ่งเป็นสำนวนมั่งไงอ่ะคำนี้ก็ได้ยินบ่อยมากเลยกรวดน้ำคว่ำขันแปลว่าอะไร
เหมือนให้แล้วต่อกันเนี่ยเหรอ ไม่ใช่
<laughs> แล้วแต่กัน กรวดน้ำคว่ำขัน
ไม่ต้องไปเจอกันอีกแล้วเนี่ย
เออก็ประมาณนั้น
ให้มันแล้วแล้วไปไม่ต้องไปเจอกันอีกแล้ว
เออก็ประมาณนั้นไม่อยากเจอให้จบไปทุกสิ่งทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ส่วนใหญ่ก็ใช้ความสำคัญ ความสัมพันธ์
อืม
เออ
อืม
อ่ะ อันนี้ง่ายอีกแล้ว น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งโหรงเหรง
อืม ขอเดาแล้วกัน
เอ๊ะไม่รู้
นะ ไม่รู้แต่เคยได้ยินนะแต่ไม่ได้ไปหาความหมาย
เออ เออแปลว่าอะไร
มากไปก็ไม่ดี อ่ะเอามาขออีกรอบไม่ขออีกรอบขออีกรอบ
น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งโหรงเหรง
แต่ถ้าน้ำท่วมทุ่งแล้วผักบุ้งหนองแปลว่าน้ำท่วมดีแต่ผักบุ้งแล้วผักบุ้งชอบน้ำ
มันเป็นคำเปรียบเทียบของคนไทยไง
อืม ก็รู้
คิดดิโหน้ำท่วมทุ่งนองไปหมดเลยผักบุ้งมีอยู่หน่อยนึงเนี้ยหลงเหลงก็มีนิดเดียวเออหลงเหลงเอาไม่รู้อะหลงเหลงแปลว่ามีนิดหน่อย
อ๋อลงเลยเพราะว่าน้อยเหรอ อ๋อนึกว่าแปลว่าเยอะ
เบาบาง อ๋อลูกคิดว่าเยอะเหรอ
เออ
อืม
แปลว่า อืม
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกจับเวลาค่ะ
เรียกว่าอะไรนะ เอ้ยอย่ากดดันสิ แปลว่า ถ้าน้ำเยอะแต่ผักบุ้งน้อยแปลว่าเหมือนแบบว่าทำอะไรที่มันเกินความจำเป็นเหรอ เอ๊ะแต่มันก็ไม่ใช่ของคน
เฉลยเลยแล้วกัน
อ่ะ
คือ มันไร้สาระความไร้สาระ บางคนอาจจะ พูดมากพรรณนามากไปแต่ไม่มีใจความเลยไม่มีเนื้อหาเลยกว่าจะเข้าเนื้อหาได้ก็มีหน่อยเดียวเขาถึงบอกเลยคนไทยเนี่ย
อ๋อแต่ไม่มีเนื้ออ๋อไม่มี
เขาฉลาดนะที่แบบว่าเออเปรียบเทียบด้วยแบบอะไรที่มันเห็นภาพอะน้ำท่วมทุ่ง
อ๋อ อ๋อ
ผักบุ้งมีอยู่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่าเอ้ยพูดอะไรมาเยอะแยะพรรณนามาเยอะแยะร่ายยาวมาไม่เข้าใจความสักทีหรือใจความจริงๆมีนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยไงเข้าใจยัง
อ๋อ อืม อืม
อ่าคำนี้ล่ะกระเชอก้นรั่ว
เติมเท่าไหร่ก็ไม่พออยู่
<laughs> แปลว่า
อ๋อมันแบบคนที่มีเงินเท่าไหร่ก็ใช้ไม่พอ
เฮ้ยเก่งนี่หว่า
เหมือนแบบว่าเติมเหมือนแบบว่ามีเงินเข้ามาก็จ่ายหมดเข้าแล้วก็จ่ายเข้าแล้วก็จ่ายก็ไม่พอสักทีเนี่ย
เออ เออแล้วถามหน่อยรู้จักไหมคำว่ากระเชอแปลว่าอะไร
เป็นคล้ายๆวาโซอะ ไม่ใช่กระเชยหรือเหยือก
ไม่ใช่
รู้จักเป็นชเอ้ยชอกกระเชยชอกกระเชยคืออะไรอะ หมายถึงพยัญชนะอ๋อมันก็มาจากตรงนั้นมันคืออะไร โถ
ไม่ใช่หรอกกระเชอเป็นคล้ายๆตะกร้าสานชนิดหนึ่งนี่เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูติ้งตรงนี้
ไม่พูดเลย อืม
รู้ยังกระเชอหน้าตาเป็นไง
อืม
อืม กระเชอก้นรั่วก็คือแบบที่ลูกบอกเลย
อืม
คือมีเงินเท่าไหร่ก็ใช้ไม่พอ
อืม
ก็อย่างที่ลูกบอกเลยเติมเท่าไหร่มันก็รั่วลงหมดเนี่ย
อืม
<laughs> เหมือนมือแม่เอาเงินมาใส่ดิ ที่นี่ก็จะพูดว่าเออ มาโนบุคาตะใช่ปะ
อืม
ก็คือคนที่ใช้เงินเก่งมาก มีเงินเท่าไหร่ก็ไม่เหลือ
อืม
มือรั่วเนี่ยเติมเงินเท่าไหร่
อืม
<laughs> หล่นหมด คำต่อมาเอ้ย สำนวนต่อมา กระโถนท้องพระโรง
นี่ไม่เคยได้ยิน พระโถนท้องพระโรง
โหเป็นคำที่คลาสสิกมากนะเออ
ให้ดูแบบเอ้ย feel เป็นแบบวัดเหรอ
รู้จักกระโถนไหม
เอ๊ะ ก็กระโถนรู้จัก
อืม
คนอะอะไรนะอะไรนะ
กระโถนท้องพระโรง
ท้องพระโรง ไม่รู้อะ เดาก็เดาไม่ออก <laughs> เพราะไม่รู้ว่าท้องพระโรงคืออะไร <laughs> เรียกแต่กระโถน
กระโถนท้องพระโรงเป็นคำเปรียบเปรยว่า
อืม
ส่วนใหญ่ใช้กับบุคคลน่ะ
อืม
เป็นที่ระบายของทุกคนเป็นที่ รองรับอารมณ์ของทุกๆคน
อืม
เข้าใจปะ
อืม
สมมุติอะ แม่อย่างเงี้ย
อืม
อยู่บ้าน ป้าหงุดหงิดกลับมาบ้านก็บ่นบ่นบ่นแล้วก็ว่าว่าว่ากระแทกใส่แม่ลูกกลับมาเหนื่อยๆก็บ่นบ่นบ่นว่าแล้วก็กระแทกใส่แม่แม่ก็เงียบอยู่คนเดียว
อืม อืม
เหมือนกับแม่เป็นที่รองรับอารมณ์ของทุกคนเข้าใจปะ
อืมห้องพระ
มาจากคำนี้มาจากในวังเหรอ
ห้องอ๋อห้องโถงใหญ่ในพระราชวังหรือในวัง
อ่านใหม่ดิ
ห้องโถงใหญ่ในพระราชวังหรือในวัง
อืมโหคำเปรยๆนี่มาจากในวังเชียวนะ อ่ะคำต่อมา ตักน้ำรดหัวตอ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก
รถหัวดำน้ำผู้ใหญ่เหรอ ไม่ใช่เหรอ อีกรอบสิ
แก แกไปแปลคำนี้แกขยายแก ขยายแก นี่
เดี๋ยวอะไรอีกรอบสิ
ตักน้ำรดหัวตอ
ไม่รู้อ่ะรู้จักแต่หัวกระไดไม่แห้งอะ
ติ๊กตอก
แต่ว่าไม่ใช่ตอสิ
หัว หัวกระไดไม่แห้งแปลว่าอะไร
มันแบบว่ามีคนมาจีบไม่พักอะไรอย่างเงี้ยมึง
เออ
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 แต่อันนี้เคยไปศึกษามา
เออ
เลยพอรู้
ตักน้ำรดหัวตอไม่รู้เรื่อง
รู้จักแต่น้ำขึ้นให้รีบตักเลย
<laughs> รู้จักคำนี้ อ่ะ มันเป็นคำคล้ายๆภาษาอิตาเลียนที่บอกว่าพูดกับก้อนหินน่ะเข้าใจปะ
อ๋อเชิงแบบเข้า
ความหมายมันจะคล้ายๆกัน
คนเป็นคนที่ไม่ฟังอะไรเลยแบบเข้าก็ฟังหูซ้ายทะลุออกหูขวา
ประมาณนั้นคือแบบไม่รู้สึกรู้สาอะไรอะ
อืม
คือตักน้ำรดหัวตอไม้อะมันไม่มีความรู้สึกมันตายไปแล้วเข้าใจปะ คือถ้าตักน้ำรดหัวคนคนก็ยังเปียกมันสะบัดมันยังบอกว่าหยุดหยุดอะไรเงี้ยแต่ตอไม้มันพูดไม่ได้เขาก็เลยมาเปรียบกับคนที่มันมึน ใช้กับคนที่มันมึนพูดอะไรก็ไม่ฟังสอนอะไรก็ไม่ฟังไม่ปฏิบัติตาม มึนอยู่อย่างนั้นน่ะ
ตอนนี้หัวหนูมันก็มีหลายสิ่งนะที่ราดน้ำใส่มันก็ไม่รู้สึกอะไร
ทำไมต้องเป็นตอวะ
ก็เลยแบบทำไมต้องเป็นตัว
สำนวนสุดท้ายเดี๋ยวมันจะเยอะไป ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ดันมาอีกนะเดี๋ยวว่างมาทำให้อีกเนาะที่มาทดสอบอะไรที่เป็นไทยๆกับเด็กที่โตเมืองนอกแบบนี้เนาะวันนี้เอาภาษาก่อน
อืมอย่าลืมไปกดไลค์กดไลค์ตรงไหนตรงนี้หรือตรงนี้
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็คอมเมนต์
เฮ้ยตั้งแต่แม่ทำช่องมาแม่ไม่เคยขอใครมากดไลค์กด Subscribe ให้แม่เลยนะจริงๆนะ
อืม
เพราะแม่เปิดคลิปมาก็นี่เลยไฮไลท์ก็ไม่มีเพราะว่าก็แบบตามใจคนดูเนาะ
ใช่ ใช่
คนดูอยากดูดูเลยคนดูชอบกดไลค์ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่เดี๋ยวถ้าคลิกมันก็นี่เองแหละ
ใช่
แต่ถ้าคอมเมนต์ก็จะช่วยดันอัลกอริทึมขึ้นมา
อ๋อเหรอ
แบบสำหรับคนที่สนใจอะไรอย่างเงี้ยเราอยากดูบ่อย
จะได้พาน้ำหวานมาออกกล้องบ่อยๆด้วย อ่ะสำนวนสุดท้าย หูผีจมูกมด
เดาละกันไม่ได้ยินด้วย อืม ได้ยินมาเยอะแต่ ไม่พูด เป็นคนที่เก็บความลับเก่ง
<laughs> เคยได้ยินคำนี้ไหมคำนี้ใช้บ่อยกว่า
อืม
ปากหมาตาผี เคยได้ยินไหม
เคยได้ยินแต่
ความหมายมัน เหมือนกันเลย
อืมเหมือนแบบชอบสอดรู้
เออนั่นเลยแหละ
อ๋อ
คำนั้นเลย
อ๋อ
ปากหมาตาผีหูผีจมูกมดสองสำนวนเนี้ยใช้กับคนที่
อ๋อเพราะมดมันมีนั่นไงเขาเรียกอะไรเสาแบบกระติ๊กกระติ๊ก
รู้ดีอ่ะแสนรู้รู้ดีเรื่องคนอื่น
หา อืม
หาเสาะหาอยากรู้เรื่องคนอื่นแสนรู้อะไรอย่างเงี้ยใช้ประมาณนั้นเข้าใจยัง
อืม อืม เข้าใจละ
ไอ้สำนวนที่ใช้บ่อยกว่าอย่างที่แม่บอกอ่ะปากหมาตาผีพวกเนี้ย
อ๋อ
ชอบพูดแต่เรื่องไม่ดีของคนอื่น อยากรู้เรื่องคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยความหมายไม่เหมือนกันนะมันใกล้เคียงกันเฉยๆนะ
อืม อืม
หูผีจมูกมดเนี่ยคือพวกสอดรู้มากกว่าสอดรู้สอดเห็นมากกว่า ออกไปในแนวนั้นแต่ปากหมาตาผีเนี่ยคือพวกแบบว่า
อืม พวก
ปากไม่ค่อยดีพูดไม่ดีเรื่องคนอื่น
อืมแล้วก็ชอบพูด
ประมาณนั้นมากกว่า
อืม
จบนะ จบคลิปแหมไอ้คลิปเนี้ยมันมาจากต้นตอคำว่ากักขระที่ลูกมันว่าแม่เนี่ยเลยคิดว่าเฮ้ยลูกเราเนี่ยมันน่าจะไม่ค่อยรู้ภาษาไทยเยอะเท่าไหร่ว่ะมันต้องสอนซะหน่อยแต่เปลี่ยนจากคำว่าสอนมาเป็น test ดีกว่า มา test ความรู้ทดสอบความรู้ของเด็กที่โตเมืองนอกใช่ไหมว่ามีความรู้มากน้อยแค่ไหนเกี่ยวกับภาษาไทยก็
อืม
พอใช้ได้นะเอางี้ดีกว่าให้คุณผู้ชมตัดสินดีกว่าคนที่ดูอยู่ให้คะแนนมาได้นะคะว่าลูกเนี่ยจากที่ฟังมาแล้วลูกน้ำหวานจะได้คะแนนประมาณเท่าไหร่ดีไหม
มันก็ได้ค่ะติดศูนย์ติดลบก็ไม่เป็นไร
ไม่นะลูกพอมีความรู้อยู่
เพราะว่า อืม
พออธิบายถูกบ้างอยู่
อืมเดาซะส่วนใหญ่ละกัน
แม่เลือกคำมาแต่ละคำเป็นไงล่ะ
อืม
แต่ลูกก็รู้เยอะอยู่
ก็ไม่เคยได้ยินไง
โอเคคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะใครชอบคลิปแบบนี้คอมเมนต์มาได้นะจะได้พาน้ำหวานมาทดสอบความรู้อะไรที่เกี่ยวกับไทยๆอีกนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไหนเปิดดูดิเขาพูดกันขโมงโฉงเฉงคุณบอนนี่ อุ้ยคุณบอนนี่หลับปุ๋ยเลยค่ะ กลมดิกเลย หนาวใช่ไหมลูก
เหมือนคุกกี้เลยอะ อุ้ยน่ารัก อุ้ย
ขยำเลย
ชอบเลย
ชอบเลย
อืม
ดึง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 
เย็นจัง
หนาวเนี่ย